ฟรีแลนซ์อาชีพสุดฮอตของหนุ่มสาวยุคนี้ฮอตขนาดที่ไปเป็นแรงบันดาลใจให้ GTH หยิบไอเดียมาทำหนังรักเรื่องใหม่โดยให้พระเอกของเรื่องประกอบอาชีพฟรีแลนซ์
จริงๆผมก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะคือแบบมันมีความไม่แน่นอนไงคนทำงานประจำก็จะมีรู้ว่าสิ้นเดือนนี้จะได้เท่าไหร่ฟรีแลนซ์อาจจะแบบไม่มีงานไปเลยก็ได้
ใหม่ก็เป็นหนึ่งในฟรีแลนซ์ค่ะ และใหม่ก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรมาการันตีว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีงานไหม
การทำงานประจำหรือทำงานฟรีแลนซ์มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียมันอยู่ที่ว่าใครถนัดอะไรมากกว่า
สำหรับคนที่ยังสงสัยว่าระหว่างพนักงานประจำกับฟรีแลนซ์เขาใช้ชีวิตต่างกันยังไง ไปดูกันครับ พนักงานประจำต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5เพื่อไปทำงาน แต่สำหรับฟรีแลนซ์นั้นอาจเป็นเวลาที่พวกเขาเพิ่งได้นอน พนักงานประจำต้องฝ่าฟันรถติดกว่าจะไปถึงที่ทำงาน แต่ฟรีแลนซ์ที่ไหนๆก็ทำงานได้
ชาร์จคอมแบบนี้ไม่ได้นะ
ผมขอโหลดงานแป๊บเดียวครับ
พนักงานประจำต้องแต่งตัวสุภาพไปทำงาน แต่ฟรีแลนซ์ไม่ต้องแต่งตัวก็ทำงานได้ พนักงานประจำเวลาป่วยมีสวัสดิการ แต่ฟรีแลนซ์เวลาป่วยต้องออกตังค์เองนะจ๊ะ
6,785 บาทค่ะ
พนักงานประจำมีเพื่อนร่วมงาน แต่ฟรีแลนซ์ไม่มีใคร เลยต้องมาหาเพื่อนที่พึ่งได้ 24 ชั่วโมง
เป็นไรวะ
เอายาก่อนนอน
เป็นไงบ้างพี่
ดีขึ้น
แม้ว่าพนักงานประจำกับฟรีแลนซ์จะแตกต่างกันมากแค่ไหน แต่เชื่อไหมว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือทุกคนอยากพักร้อนครับ 3 กันยายนนี้ GTH ขอเชิญทั้งพนักงานประจำและฟรีแลนซ์ไปพักร้อนในโรงภาพยนตร์แล้วดูหนังรักเรื่องนี้ด้วยกัน ฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ